ค่ะหนูอยากถามว่าเว หนูช่วยคนไม่ค่อยขึ้นนะคะเรื่องเงินเงินทองทองนะคะ ใครมาขอยืมเงินก็ให้แต่ว่าไม่เคยได้คืนเลยนะคะ แล้วก็ผลสุดท้ายก็สามีเป็นคนแบบบางทีไปหยิบยืมคนอื่นมานะคะก็สามีเป็นคนใช้หนี้ให้อะไรอย่างนี้นะคะ
อืม
แต่หนี้หนี้คนที่เขาของเราไปก็ไม่ได้คืน
ไม่ได้คืนค่ะ
ค่ะไม่ ค่ะ
ทำใจ ยังมีกรรมกับเรื่องของ มีกรรมเรื่องของหาย ถ้าโยมไม่ให้ให้เงินเขายืมไปหรือกู้ไปอย่างเงี้ย ของมันก็จะหายเหมือนกับ หายไปเลยนะหายไปทั้งบ้านเลยอะ เรื่องฟืนไฟโยมกลัวไฟไหม้มะ
กลัวค่ะ
กลัวมากๆ
ค่ะ
อืมเพราะว่าในอดีตโยมตายอยู่ในกองไฟ
อืมต้องแก้ยังไงมั้งคะ
คือโยมเห็นไฟไหม้แล้วโยมจะเข้าไปเอาสมบัติของโยม พอวิ่งเข้าไปแล้วไอ้ไอ้คานบ้านนะคะมันล้มมาทับโยม แล้วโปรแกรมกรรมมันก็ยังอยู่ที่โยมว่าโยมปวดหลัง ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ค่ะ
ปวดหลังปวดหลังแล้วแสบร้อนเนี่ยมันเป็นตัวที่โยมตายตัวสุดท้ายมันมาเกิดกับโยมใหม่ นี้ใครที่เอาของเงินของของโยมไปแล้วเนี่ยให้โยมคิดว่า ไม่เอาคืน
ไม่เอาคืน
<laughs> ใช่ไม่เอาคืน ไม่เอาคืนแล้วไม่ไม่ไม่นึกถึงใครละ
อืมไม่เอาคืนเราก็ลำบากนี่คะต้องทำยังไง
ใครที่ โยมโยมต้องนึกว่าโยมไม่เอาคืนถ้าจะถ้าโยมคิดว่าจะให้เขาเอาคืน โยมหมดบ้านหลังหนึ่ง
อ๋อเหรอคะขนาด พระเคยมาแบบสมัยก่อนนะคะไม่ตอนตอนที่ยังไม่มีลูกนะคะเคยมายืมเงินสามีนะคะ ไปทำผ้าป่าก็ให้แต่ว่าก็ไม่ได้คืนได้รู้สึกจะประมาณหมื่นหนึ่งแต่ได้คืนมาสี่ห้าพันนี่แหละค่ะ
ทำบุญไปเถอะพระป่าโยมยังคิดเลยอ่ะ
ไม่ค่ะอันนี้ขอยืมนะคะส่วนทำเราก็ทำค่ะแต่แต่หนูก็ไม่ได้ไปขอนะคะแต่จะเป็นพ่อ
ก็ ให้โยมให้ให้โยมยกให้หมดเลยใครที่เอาของโยมไปอ่ะ
ยก อ๋อเอาโหสิกรรมให้เลยค่ะ
อโหสิกรรมให้หมดเลย
ค่ะ
ไม่งั้นนะโยม แม่ชีไม่ได้พูดให้โยมกลัวนะแต่ว่าลักษณะการตายของโยมในอดีตเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
โยมถ้าโยมปล่อยให้บ้านไหม้ไปแล้วโดยที่โยมไม่วิ่งเข้าไปเอาทรัพย์สินเงินทองน่ะชีวิตโยมก็ยังอยู่
ค่ะแล้วช่วงนี้หนูชอบฝันเห็นแต่ ไอ้อาม่ากับแม่นะคะ ว่ามาขอส่วนบุญเมื่อกี้ก็ฝันไม่เป็นอะไรไหมคะ
ฝันดีค่ะแล้วทำบุญให้เขาอืม
ฝันดีใช่ไหมคะอ๋อ
เขาไม่มาเข้าฝันเราก็ไม่ได้ทำบุญ
อืมค่ะแล้วลูกสองคนล่ะคะตอนนี้เป็น
ลูกได้พึ่งโยมทั้งสองคน
คนโตเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้ก็อยู่ต่างจังหวัดนะคะเพิ่งแยกกันค่ะไปเรียนนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกโยม
อืม
โยมใจดีอ่ะ แต่จิตตัวสุดท้ายมันแก้ไขไม่ได้ โยมต้องเข้าใจนะถ้าโยมไม่เจริญกรรมฐานตั้งแต่วันนี้นะพอวาระการตายมาถึงโยมนะถ้าโยมไม่หัดตายตอนนั่งกรรมฐาน มันก็จะเหมือนกับว่าโยมตายด้วยโรคอะไร พอเกิดใหม่โยมก็จะตายมันไอการเกิดของโยมก็จะมีโรคนั้นตามมาด้วยอย่างเนี้ยโยมเป็นห่วงสมบัติเข้าไปไม้ทับหลัง นี่ยังแสบร้อนยังปวดอยู่ข้ามชาติเลยโยม ข้ามชาติเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันเนี้ยให้โยมอโหสิกรรมให้คนที่เอาทรัพย์ไป หลังโยมก็หายหายแสบด้วย
ต้องอโหสิกรรมให้
ต้องอโหสิกรรม
อ๋อ
นะคะ
ค่ะอย่างนั้นก็ขออโหสิกรรมต่อหน้าแม่นะคะ หรือยังไง ค่ะ
ไม่โยมให้ทำเป็นทานวันเนี้ยเขาถ่ายทอดไปให้คนดู
เป็นทาน อ๋อเหรอคะ
คนเขาจะได้เข้าใจว่าวิถีติดจิตอะวิถีจิตตัวสุดท้ายอะถ้าเรามีกรรมห่วงใยอะไรอยู่ มันก็จะส่งผลมาเป็นโปรแกรมอย่างที่โยมทุกข์อยู่เนี่ย
ค่ะ
ในอดีตโยมเป็นห่วงทรัพย์ที่ไฟไหม้ไปพอมาเกิดใหม่โยมก็ห่วงทรัพย์ที่คนยืมไปอีก
ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าโยมถ้าโยมไม่ไม่ไม่อโหสิกรรมให้คนเหล่านั้นโยมก็จะต้องเป็นทุกข์อยู่อย่างเงี้ยเมื่อไหร่เขาจะคืน
ทุก อ๋อเหรอคะ
ยิ่งกระโดนไฟอีก
อ๋อยิ่งทุกข์ไปเรื่อยๆถ้าไม่อโหสิกรรมใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
คือชีวิตเรายังหาทรัพย์ได้อีกเยอะ
อ๋อ
แต่ถ้ามัวโยมมัวแต่ว่าเขาเอาเมื่อไหร่เขาจะคืนนะโยมทุกข์ไหมโยมคิดทุกวัน
ใช่ค่ะ
เออมันบั่นทอนจิตใจมันตายทั้งเป็นนะ โยมต้องอโหสิกรรม
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ไว้เนี่ยวิทยาทานอันเนี้ยสำหรับคนที่ใครเขายืมเงินไป ทำใจไว้เลยว่าเงินมันออกไปจากมือเราแล้วเนี่ยมันจะกลับมาหาเราอะยาก ถ้าคิดจะช่วยเขาอะ เขาขอร้อย ให้ห้าสิบแล้วไม่ต้องเอามาคืน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ถาม
โยมผู้ชายไม่ต้องถามหรอกโยมผู้ชายน่ารักอยู่แล้วแต่โยมผู้หญิงอะห้ามว่า ชอบว่าโยมผู้ชาย ต้องกราบเขาทุกวันนะ